สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาแต่งตัวอยู่ ใน ห้องน้ำ อยู่บ้านหอนมา รีดผมก่อนนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ทุกคนค่ะอยากถามว่าที่เราเนี่ยจะเอาฟิลเตอร์ใน IG นะมาใส่ในเพจอะมันทำยังไงฟิลเตอร์ไหม สวัสดีค่ะ สวยครับ แม่เต้าเพลงขอบคุณค่ะ ทุกคน อุ๊ยสวัสดีค่ะ 3,000 คนแล้ว ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะคะ หนูมาแต่งตัวในห้องน้ำ อุ้ย พ่อแม่พี่น้อง แขนกับสิใหญ่นิดนึงแล้วค่ะบ่นิดนึงแล้วค่ะ ระดับนี้ใหญ่แห้ง น่ารักขอบคุณค่ะ สวยขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณพี่น้องทุกคน บ่ได้สระหัวมา2 วันแล้ว สู้ๆนะคะ อาน่ารักมากขอบคุณครับ เจ้าจะบัว เป็น เจ้าจะบัวดาดเท่า โอเคครับ ผมหล่นนะคะช่วงนี้ หล่นแบบเป็นกำมือเลย ใครมีวิธีแก้ผมหล่นทุกคนค่ะช่วยแนะนำหน่อย ผมมันร่วงเยอะมาก ผมมันร่วงเยอะมากเลย เปลี่ยนอันนี้ เดี๋ยวหนูลองเปลี่ยนตุ้มหูก่อนนะคะทุกคน บอก คือจังไหนเนี่ย ก็เป็นจังซี่ ทุกคนค่ะทุกคนว่าใส่อันไหนมันจะงามอันนี้กับอันนี้อันนี้มันก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าอันนี้นะอันแรกอันนี้อันแรกอันนี้ที่สองทุกคนว่าหนูจะใส่อันไหนดี แต่หนูลองใส่อันนี้ให้ดู เมื่อกี้เขาโทรมา ทุกคนคิดว่าหนูจะใส่เอ้ยหนูบ่มีตัวเลือกแล้วหนูไปแล้วเด้อค่ะ จะไปขึ้นรถแล้ว คุณโทษนะ ฮัลโหล เดี๋ยวเราจะไปเชียงคานกันนะคะพี่น้องคะ เดี๋ยวเราจะไปเชียงคานกันแล้วนะ อันสองค่ะโอเคค่ะอันสองเนาะเดี๋ยวหนูจะไปเปลี่ยนบนรถ ใส่เบอร์หรอ ปิดแอร์ก่อนค่ะ อันสองค่ะพี่ต่ายโอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณที่ซอยเรือพี่น้อง ไปรถนะ เราจะไปเร็วนะ อ้าเหยียบน้ำ โอ้ยพี่น้อง อุ้ย ทุกคนวันนี้ไม่มีสาระมากเลยนะ มีใครส่งดาวให้100 ดวงอะคะ อ๋อนี่กุญแจอยู่ไหนเนี่ย แต่มันก็จะฮอน
มาโอนเงินให้ค่าอันนั้นแหน่
ๆเอาเดี๋ยวโอนให้เดี๋ยวแป๊บนึงไลฟ์สดอยู่
อ๋อไลฟ์สดอยู่ ค่าข้าว
โอนไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ข้าวล็อตใหม่
งามเด้อล่ะงามเด้อล่ะ
งามบองามบอ ฟังยังว่า ชุดงูเขียวอะสิ
สร้อยนี่ดัดแปลงได้เยอะ
อุ๊ย เอาคืนในเนี่ยเสือนะ
สร้อยนี่ดัดแปลงได้เยอะเนาะหมุนซ้ายหมุนขวา
อย่างเฮียนะ
บี
ก็ถือนี่ดิ
เตรียมไปไหมน่ะ
เขาไปรอแล้ว
เขาไปหมดแล้ว
อ๋อ
เขาไล่เรากลับมารอบนึงแล้ว
เราไปหาเพื่อนเพลงก่อนนะ
คุณเพลงหลับแล้ว
รับแล้วไม่ต้องไปแล้ว
รับระบอก
อืม ไม่หนาวจังอีฟล่ะ
โอเคค่ะทุกคนจะไปแล้ว
อีฟ ไปไหนวะ
สวยมากค่ะ
ไม่หนาว
<laughs> มันมืดเด่นดิพี่น้อง
อากาศเย็นเลยด้วยนี่
แต่ทำอะไรแล้วสุดเหรอ
ใช่หนูไลฟ์สดอยู่
ช่องใครจ๊ะ
มันเป็นเพจพี่แอน
เพจเหรอ
นี่นะคะผู้จัดการส่วนตัวและก็ส่วนตัวส่วนตัวส่วนตัวนะคะเอาพี่เต้เหรอคะ
สวัสดีค่ะ ห้องน้ำ
แกไม่ไปหรอ
ไป อีฟก็ไป
อ๋อเขาก่อน
เด้อ
ว้าย ปิดทับคน ทุกคน <laughs> วันนี้ขออภัยในความอุยุอัญญะแห้งนะคะมือนี้ ปวดหัวกับชีวิตเจ้าของแห้ง
อากาศนอกหนาวอยู่
วุ่นวายมากเลย
หมดนี่แหละ
ขออนุญาตนะคะ
เอ้าว่ามันไปไหนวะ
เพจหรือว่าเฟซเป็น
เพจค่ะ มันไม่มีฟิลเตอร์สวยๆเลยแม่หนูทำไม่เป็น
ไม่ต้องใส่ฟิลเตอร์หรอกเราไม่ได้ขายครีม
ว้าย
เราจะขายครีมทำไมเราไม่ต้องใส่ฟิลเตอร์ ถ้าขายครีมอะไร
ระวังผี
ไฮเปอร์โซนิกอะไรอย่างนั้นน่ะ
หนูว่าผีนะต้องระวังหนูเด้หนูว่า มัน
มึงมารถเร็วๆ
น่ากลัวกว่าผี
ไออีวิ่งตาม
มึงอยู่ไหน เข้าห้องน้ำอยู่
ไม่
เออ
ไม่อิ่มเหรอ
บายบายค่ะ
จะรอจะรอ
ยิบไม่อิ่มเหรอ
อ้าย
เอาผมลงก่อน
ตกใจ
เดี๋ยวบูลลี่กูอีก
อ้ายตกใจมาสั่งนั่นวะ
เออแล้วมันบูลลี่นะต้อง
เออ
ดีนะ
บายบาย เพื่อนเพลงหลับแล้วค่ะทุกคนก็เลยบริยางไปหาน้อง6,300
ไม่ดู800 1,000 เขาเหรอ
ตอบแชทเลยค่ะพี่กระต่าย
หนูเอ็นหลังเดี๋ยวพี่จะปรับ
ห้องน้ำ
กำลังรับ
เอ็นหลัง
ห้องน้ำเอ็นทำไมอ่ะ
ชม ระวังผีเรา หนูน่ะน่ากลัวกว่าผีอีกเลยหนูจะบอกไว้ให้เออนี่สว่างแล้ว
อ๋อ
ไม่จะต้องเปิดไฟตรงนั้น
ฮะ ไม่กินแล้วเนี่ย สวยอยู่แล้วหน้าสดก็สวยแต่ป้าพี่น้องมึง
เดี๋ยว
มันมีสิวอยู่เด้อ เห็นไหม
คนไหนเดี๋ยวคนนะ
เป็นพี่แอนนี่นะคะ กินข้าวแล้วยังครับ
ยาบอก
ค่ะพี่
แล้วถ้าเราฉีดแล้วเราต้องกินยาอย่างนี้ตลอดบอก
ทุกๆ4 ชั่วโมง
ยาอย่างยาแก้ปวดปะคะ
แม่แอนไม่อยากให้ ทางนี้อีอ้วน
ไปทางนู้นสาว
ทางนี้
ทางนู้นสาว
บอกเป็นตัวอย่างเนี่ย
เอ้า ปิด
เอ้า ไม่ใช่เล็บตัวแล้วเนี่ย โนโอเคสวยจังค่ะขอบคุณค่ะ
บุญอ่ะ
อยากรู้ลูกครับพี่นัทพงศ์
เห็นยิ้มสวยแล้วพี่บุญชอบแกล้งยิ้มมันเนี่ย
ไม่ได้แกล้ง
น้องบนเพลงหลับอยู่นู่นอยู่ใน บุญนะคะ
สวยที่สุดแล้ว
สวยที่แปลว่าตื่นสวยอ่ะ
นี่คุณยายอยู่เฝ้าอยู่ หนูจะต้องออกไปถ่ายงานแล้วนะคะ
ก็พูดไปด้วย
สวยค่ะ
ก็ได้
สวัสดีน้องเพลงนะคะอะไรนะคะ
พูดไปด้วยก็ได้
มันอันนี้บอเปิดไฟทั้งรถขอสีบาเขาบนเนี่ย
ไม่ว่า ใครจะว่าแต่เราไม่เห็นหูแค่นั้นแหละ
ไม่เห็นหง
คนขับไม่เห็นหุ่น
ก็เห็นอยู่หรอกมั้ง
เดี๋ยวถ้าถึงเชียงคานเดี๋ยวหนูจะไลฟ์อีกรอบนึงนะคะทุกคนค่ะ
แป๊บเดียว10-20 นาที
20 นาทีเดี๋ยวไลฟ์อีกรอบนึงนะคะ
20 นาทีเลย
ไม่ใช้ฟิลเตอร์น้องก็สวยแล้วค่ะอย่าว่าค่ะ
ไม่เราไม่ได้ขาย Hypersonic ไง
โอ้โห
เราจะไปไล่ขายได้ยังไงเราไม่ต้องใส่ฟิลเตอร์
จะไม่ได้ขายครีมค่ะ
เราไม่ได้ขายครีม
ออไพบูลย์สู้ๆนะคะขอบคุณลุงไก่ค่ะระวังผีหลอกนะคะ
ขอบคุณมากลุงไก่จุตาคิดถึงมากครับขอบคุณมากเลยครับ ลุงไก่น่ารักครับแชร์งานตลอดเลย
น้องอยู่กับคุณยายกับย่าค่ะเพื่อนเพลง หนูต้องออกมาถ่ายงานมือเสากะ ถ่ายงานเพลงอะไรนะคะควายสองขา
เพลงควายสองขาครับของคนมักม่วนจากกรุงเทพครับ
แล้วก็ไปตอนเย็นก็นึกว่าจะได้ไปถ่ายก็เลยขี่รถไปรอเขาอยู่ที่เชียงคานแต่ว่าได้ถ่ายตอนเย็นเขาก็เลยไล่กลับ
เขาไล่กลับ ให้มาถ่ายตอนกลางคืนครับ
ครูพูดกับกระต่ายเพราะมากแมนนะคะแล้วบอกม้วนมวนตั้งแต่กับสีบีบคอกันตายค่ะนี่นะ <laughs> ไปไหนคะไปเชียงคานค่ะทุกคนทุกคนเมืองถนน มืดแห้ง
มันรักมันเครื่อง ก็ได้อยู่แหละ กูใช่ไหมเรา
วีคอมเมนต์นี่แต่ยังหัวนะ <laughs> ไม่เอาไม่เอา รอไลฟ์สองค่ะได้ค่ะ ทางเลยหนาวยังคะ
หนาวหนาวแล้วครับตอนนี้เย็นมาก
หนาวแล้วค่ะทุกคน
อากาศอยู่ข้างนอกประมาณ 24 องศา
วันนี้เรา ไปถ่ายเพลงคืนจันทร์ที่เชียงคานค่ะเป็นเพลงที่เราตั้งใจอยากจะทำให้ เชียงคานเป็นเพลงที่เราแบบ ตั้งใจเฮ็ดนะคะทุกคน
ครับเป็นคนเมืองเลย
แม่นค่ะอยากให้พี่น้อง บ้านเฮาได้ฟังกันเป็นเพลง อยากให้เป็นเพลงที่เราตั้งใจทำ มอบให้บ้านเกิดตัวเอง สวัสดีค่ะพี่กระต่ายสวัสดีค่ะดีฮะ ดีค่ะสวยน่ารักน่าใสขอบคุณค่ะ สวัสดีพี่น้องทางสบายดีพี่น้องทางสปป.ลาวด้วยค่ะสบายดีทุกคนเลย สู้ๆนะคะ